ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายก็มารำเนาะกับเพื่อนๆ
มานอนที่นี่คืนนี้
ไหนนอนตรงไหนคะ
นอนที่บ้าน
ยายฮันนี่
ไหน
ฮันนี่กับฮันนี่ ฮันดีกับฮันดี
ไปเที่ยวมานอน
นอนที่บ้านเจ้าของมันเป็นไรอ่ะ
ไม่ ไม่มีบ้าน
โอ้โห ชมพร สาธุอย่าให้มันมีบ้านเลยวะ
ไม่มีบ้าน
พรุ่งนี้จะได้จะจัดให้โจ้อาบน้ำอาบท่าไป
ไปตอนเช้าเช้าเนาะ มันจะได้ทันเพื่อนเนาะ นั่นแหละ เออ ไปไปไป แม่ถินอาบน้ำสระผมมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ เพราะว่า
เนื้อหอมใช่ไหม
เนื้อหอม
ก็หอม หอมสบู่
โอ้ ลิปสติกอยู่นี่ ผู้ใดลำผู้ใดฟ้อนไปนะ พี่น้อง
เอามาทาเบิ่งดู ลิปสติกคือไผ
ไม่มีแล้ว
โอ้ย ของเจ้าติ
มากเนาะ
ของข่อยให้แล้ว
ชอบเกรงใจเขา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยเด้อ
กับเขาหรอก
ช่องยายนี่มีอันนั้นบ่
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
อ๋อ อีหยังวะ กั้นความมองเห็นใช่ไหมช่องยายน่ะ จริงหรือเปล่า
บาท
เปิดการมองเห็นไหมโจ้ของยาย
มาค่ะ
โอ้ ก็ลงอยู่เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยปังว่ะยายนะ ไม่รู้เป็นอะไรวะ
แม่ลงจน
สงสัยมีคนเข้าไปแอบเบิ่งข้างในบ่ อย่าให้ค่อยหูจักเลย ค่อยจกหน่วยตาออกมาหยำกินเลยเด้อ เออ อย่ามาหาทำในช่องค่อยเด้อ ช่องค่อยเป็นช่องเหมาะๆแม่ๆเด้อ อย่าให้ค่อยฮู้นะ ว่าใครดูดคลิปค่อยไปในเซ็ตเด้อ ค่อยขอบอกนะตรงนี้ค่ะ
ยายนี่ไปไหน
ยังดำเต็มที่เลยเด้อค่ะ
ไปพุ่นละบอก
เพลงสาวนาสังแคน เฮ้ย เพลงสาวนาสังแคนมันร้องยังไงวะ ลืมแล้ววะ
พี่กลับมาซื้อผ้า
โอ้ หากพี่กลับมาซื้อผ้าปิดตาให้น้องบ้างเด้อ
จะได้มอง
อย่ามัวคอยเกอ หัวอีหยังสองแม่ลูกนี่
ยายติดตาบ่ได้ติด
เอา
อย่าลองภูเขาเนาะ มันสิติดลิขสิทธิ์
หากพี่กลับมาซื้อผ้าปิดตาให้น้องแน่เด้อ เออ
อย่าให้น้องคอย
อย่าให้มองเห็นผู้ใดเลยดีที่สุด
อย่าให้คอยเก้อ
อย่าให้คอยเก้อนะพี่จะมีแฟนใหม่ อย่าพาหญิงขี้ลายมาหาหญิงงาม ก็ว่าไป หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ตูดติตง
โตติโตโตติ
เสียงพิณ ตูดติตง
มาดามนะคะ จะได้
เอฟซีสหายตาถา ติดด่านจ้ามาดามแม่ เอ้ย กันนะ
ก่อนเด้อ
จ้า
มัมมาแล้วค่ะ
มกมัมอยู่ไส
มาแล้วนี่มกมัมมา
เอามากินดู เอามาจ้ำแน่มกมัมไผวะ
แล้ว มาดันช่องให้ข่อยนี่ล่ะ แอดมินข่อยรูปหล่อนั่น เป็นมก
ระวังเด้อ แอดมินรูปหล่อนะ ระวังยายสิเข้าไปมักในช่องเจ้าได้ แม่ถินกกอก
มามักโลด แอดจันเจ้า
โอ้ แอดจันเจ้า
จ้า
โอ้ย บอกเลย จันเจ้านี่หนีจากแม่ไปตั้งหลายสิบปี
อ่ะ เปิด เปิด เปิด
ยายถิน
จ้า
บอกจันเจ้าด้วย ลืมแม่คนนี้หรือยัง
ยังค่ะ จันเจ้าไม่ลืม
แล้วทำไมไม่มาเข้าช่อง ฮะ
ว่ามาดาม มาดาม มาดามอะไรนะ มาดามบล็อกหมดแล้ว
โอ้ย มาดามเรื่องอะไร มาดามจะบล็อก
มาดามบล็อกหมดแล้วเนาะค่ะ
บล็อกจันเจ้าเลยไม่รักจริงนี่หว่า
บักหลา บักหลาชาแนล โอ้ เป็นบักหลาแล้ว บัดนี้บ่เป็นมก
เอฟซีสหายบุญรอดค่ะ ติดด่านเช่นกันจ้า ดูโฆษณาจ้า โอ้ บ่เป็นหยังดอก
ครับยายนวล
มาแล้วฮันนี่ศรีอีสานนะ เสียงพิณดังข้ามโขง แม่สมยงอยู่กกอก
บักหลาชาแนลก็มีแขวเนาะดีครับทุกท่านค่ะ
หยัง ไข่เขาก็แบ่งกันสองคนก็ครึ่งหนึ่ง คุณยาย
เฮาก็เอาสอง
จักแล้ว ค่อยแบ่งแล้ว
เฮาก็เอาแล้วทั้งคุณ
คันบ่มีไผเอา ข้อยก็โจมเมือเบิดแผงเด้เด้
เฮาก็เอาละบัดนี้ เฮาก็อยากกินไข่ต้มคือกัน
ไปต้มโลด มื้ออื่นสิมากินนำเด้อ
จ้า
อันนี้
เด้อ มาอีหลีเด้อ
เอาต้มไข่ไปกินอยู่ศาลพรุ่งนี้
เด้อ
บ่ได้ไป
เอาเป็นหยัง
เว้าเป็นยายนวลค่ะ
เป็นหยังส่งบ่ไป
โอ้ย อยู่นี่ก็
บักหลาเด็กชายเขา
มันยาก
บ่ ซั่นข้อยก็บ่ไปได้ ซะเจ้าบ่ไป
บ่ไปก็บ่ไปแหละ
พี่ร้องเพลงได้ทุกเพลงเลย เก่งมากเลย
นวล เพราะว่าบักหลาเฮานี่ฮู้จักกัน
แก้หรือยัง แก้อีหยัง แก้อีหยัง ว่าแก้หรือยังนี่ เว้าให้มันดีๆ เด้อ แก้หยัง
ก็สิมีแก้วตัว มันบ่ได้กัด
เฮ็ดนาเด้อ บ่ได้เฮ็ดนม บ่ต้องมาจ่มว่านมข่อยบ่มี นมบ่มีเนินหิอลังการ เจ้าอยู่บ้านคือบ่ไล่ข่อยหนี
โอ้ย ข่อยว่าบ่เป็น
คู่มื้อนี่ก็เฮ็ดแต่สวน เฮ็ดแต่ไร่ เฮ็ดแต่นา หาปูหาปลา บ่แม่นดาราเกาหลี
จ้า
ผิดกับเจ้านั่นแหละ นิสัยบ่ดี มาเว้าจังซี่ คือเว้าให้น้องคักแน่ จอแบนละจอแบน จอแบน เจ้าส่งเงินมาให้นะแม่ ข่อยสิไปเฮ็ดโลด
เฮ็ดแข้วบ่
เฮ็ดนม
มันก็มีอยู่ตัวนมก็มีอยู่
ไม่ เขาบอกว่าจอแหวนเนาะ ไปเฮ็ดนมน่ะ เอา 400 ซีซีพุ้น
มันก็พอดีอยู่
400 ซีซี 800 ซีซี มันสิได้ลากไปน่ะนะ
เอาหลายมาก เขาสิบอกว่าเอามาเพื่อหมู่ล่ะ หมู่บ่เอาเด้ล่ะ
หมู่บ่เอา
เฮาก็เอาผู้เดียว
บ่เอาจังได๋ บ่เอาก็อันเฟี้ยงให้มันเอาตัว คันมันบอกให้เฮาไปเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวมันสิหลายโพด
มันสิหลายโพดพะนะ เฮ็ดนมว่าซั่น
มันพอดีงามแล้วยาย ตอนนี้นะพอดีงาม
พอดีงามว่าซั่น อีหยังก็งามเนาะ
งามเบิด พอดี พอดีคู่สู้อันสิไปเฮ็ดอีก มันก็โพโว โอ้ย
สระอออ่างนะ เซาแล้วบ่ เซาเว้าแล้วบ่
เซาแล้ว ค่อยติดเหลือง
ติดเหลือง
ติดเหลือง มือว่า มือว่า
ค่อยคือบ่ติดเหลืองวะ
แก้วแม่แก้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
มาเล่น บักหลาก็มาเล่น มาเล่นนำได้เด้อค่ะ บักหลา
อะไรนะ
มีหมู่อยู่เนาะ
โอ้ย ข้อยอยากได้มะม่วง อันนั้นได้ของไผวะ
ของเสือเอาแม่ แต่ว่าส้มส้ม
ขอหน่วยหนึ่งได้บ่
เอาได้ เสือเอาไว้หั่นหลายมื้อแล้ว บ่มีไผกิน
ขอให้ได้เสือหน่วย
ขอบคุณค่ะ คุณสายน้ำไม่ไหลกลับเนาะ เราก็หยอกเย้ากันไปเนาะค่ะ แอดนวลค่ะ ไม่เป็นไร
มะม่วงยังวะ คือส้มกระโดด
สาวน้อยสตอรี่ สวัสดีค่ะแม่ทิน
บอกเสือพาไปเด้อว่าแม่เอาหน่วยหนึ่ง
เอาเลย ไม่บอกก็ได้ เสือไม่หวง
บ่ ไม่หวงแต่อย่าควงให้เห็นนะ ถ้าเห็นวันไหนนะ ปิ้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นวลค่ะ
ขอบพี่ตอน
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ตอนยิ้มหวานจ้ะ
แม่ถิ่นบ่ฮู้จักไผจักมามื้อนี้หรือว่ามามื้อใดหรือว่าเป็นแอดมิน
เป็นแอดมินไผวะ
เปลี่ยนชื่อไปตลอดเนาะ น้อยกะสาวน้อย น้อยกะสุดหล่อสุด จักน้อยกะบักหลา <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณ
โอ้ สาย ย่าถินขยันจังเลย ดู
สวัสดียามเย็นแม่ถิน สวัสดีค่ะ ยามเย็นเย็น
ยามเย็นเย็น นุ่งผ้าถุงไปลงเล่นน้ำ
ฟังมาดามเนาะ ร้องเพลงเนาะ เพราะเพราะนะ เราก็ฟังเพลิน
ของมาดาม
ขอขอบคุณว่า เออ แม่น อุ๊ย ของข่อยเนาะ เอ้า เจ้าแบ่งกับไผ
เจ้ากับข่อย เอาได้แล้ว
ฮะ มาดามก็ได้แล้วเด้
เอาได้แล้ว เฮาสองคนแผงหนึ่ง
นอนหีสิโปง
เอาติ ว่าจังแล้วข้อยก็ย่านเจ้าบ่ได้เนาะ
เนินหิ
สิโปง
เอาบ่ เอาแล้วไปซะ
ต้มให้ข่อยกินโลดนะ มื้ออื่นน่ะ ขอขอบคุณค่ะ ลง
แล้วแต่
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดดูย้อนหลังให้สหายลุงพลหน่อยเด้อ ถึงเจ้าซังข่อยก็ซ่างดอก ผู้อื่นบ่ได้ซังข่อย ข่อยบ่ได้งึด คนอื่นฮักข่อยเยอะแยะ เจ้าบ่ซัง เจ้าซังข่อยก็ซ่าง จังใดข่อยก็สิกอดขาเจ้าไปอยู่นี่ล่ะค่ะ เอฟซีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ